สวัสดีทุกท่านค่ะ วันนี้ Jiraanong Manceau นะคะ จะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องของ sense of direction หรือการรู้จักทิศทาง ทุกคนเวลาที่มาอยู่สหรัฐอเมริกาก็คงอยากจะขับรถกันได้นะคะ แล้วก็คนส่วนใหญ่ก็คงจะขับรถกันได้ แต่ทีนี้เนี่ย หลายๆคนที่มาจากเมืองไทยเนี่ยจะไม่ค่อยรู้ทิศทางว่า ทางไหนทางเหนือทางไหนทางใต้ เวลาที่คนพูดกับเราว่าให้ไปทางเหนือเอา heading north north อยู่ทางไหนบางบางทีเราไม่รู้ โดยเฉพาะถ้าเราไปต่างที่ ทีนี้จะมาบอกพื้นฐาน และก็วิธีดู freeway interstate แล้วก็เลข เลขกำกับ freeway ต่างๆนะคะ ว่ามันหมายความว่ายังไง ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราจะต้องเข้าใจ ทิศทางก่อน ก่อนอื่นเลยเราจะต้องหาทิศเหนือให้เจอนะคะ ถ้าเราหาทิศเหนือเจอ เราจะหาทิศอื่นๆเจอ แต่ที่ง่ายที่สุดคือหาทิศตะวันออก เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่า พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกใช่ไหมคะ พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันออกแล้วก็หาหาทิศที่พระอาทิตย์ขึ้นเนี่ย แล้วเราก็หันมือขวาไปด้านนั้นพอเราหันมือขวาไปทางทิศตะวันออกปุ๊บเนี่ย ด้านหน้าของเราจะเป็นทิศเหนือ แล้วด้านหลังของเราจะเป็นทิศใต้ และมือซ้ายของเราจะเป็นทิศตะวันตก แล้วก็จะทีนี้ทิศตะวันตกเราก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นทิศที่พระอาทิตย์ตกใช่ไหมคะ ทีนี้เวลาที่คนอเมริกันก็พูดกันเขาก็จะมี north east north west ด้วยใช่ไหมคะ อันนั้นก็คือจะเป็นเฉียง ถ้า north east ก็คือเป็น ทิศตะวันออกเฉียงเหนือ นะคะ ก็คืออยู่ เป็นระหว่าง ทิศเหนือกับทิศตะวันออกนั่นแหละเฉียงไปทางนั้นก็คือตะวันออกเฉียงเหนือใช่ไหมคะ แล้วก็ north west หรือว่าเขาย่อๆก็คือ เอ็น ดับเบิลยู นะคะ ถ้าไปไปบางรัฐอย่างเงี้ย ชื่อถนนเขาจะบอกมีตัวเลขกำกับด้วย เช่น เส้นถนน เก้าสิบห้า north west เราจะรู้ว่าอ๋อมันเป็น direction มันบอกทิศทางของถนนสายนั้น แล้วถ้าเป็นระหว่างทิศใต้กับตะวันตกก็จะเป็น south west หรือ อีก ทางหนึ่งเป็นระหว่างทางใต้กับทางตะวันออกก็จะเป็น south east นะคะ อันนี้คือเบสิกที่จะต้องรู้กัน ที่จริงการขับรถในอเมริกาเนี่ยไม่ยากนะคะ ถ้าขับ เป็นแล้วลองได้ขับ ขับง่ายกว่าอยู่เมืองไทย เพราะว่าถนนเป็นระบบแล้วก็คนขับค่อนข้างจะมีระเบียบ เวลาขับรถสังเกตได้นะคะ ถ้าขับขับเป็นถนน local เนี่ย เราจำไว้เลยว่าถ้าเป็นเมืองอย่างเช่นในฟีนิกซ์เนี่ย เมืองจะแบ่งเป็นบล็อกบล็อกหนึ่งคือหนึ่งไมล์นะคะ ที่เห็นตามรูปเนี่ยเป็นตารางตารางเนี่ยทุกบล็อกเนี่ยคือยาวหนึ่งไมล์ทั้งเหนือทั้งใต้นะคะ มันก็จะเป็นบล็อกวน แล้วเราก็จำว่าถนนไหนวิ่งวิ่งไปเหนือใต้ ถนนไหนวิ่งตะวันออกตะวันตก แล้วเราก็จะเวลาเขาพูดกันก็จะพูดเป็นเป็นถนนที่ตัดกันใช่ไหมคะเป็น cross road เราก็จะบอกเราจะสามารถบอกคนได้ว่าเราอยู่ตรงไหน อย่างเช่นถนนถ้าเราอยู่ในแถบ East Valley เนี่ยเราก็จะบอกเราต้องรู้เลย Baseline เนี่ยเป็นถนนที่อยู่ใต้ Freeway หกสิบ และเป็นถนนที่วิ่งเป็นถนนที่วิ่ง East West ถัดมาลองมาถ้าคือถ้าเราจำได้เนี่ยเราจะไม่ไม่หลงเลย เราจะจำถนนได้ว่าหลังจากได้ Baseline มันจะเป็นกัวดาลูเป้หลังถัดลงมาทางใต้จะเป็นเอเลียตถัดลงมาเป็นวอร์เนอร์แล้วถัดลงมาเป็นเรย์แล้วก็ Chandler Boulevard นะคะ ถ้าขึ้นไปทางเหนือ เราก็จำได้อะขึ้นเหนือจาก หกสิบ ขึ้นไปเป็น Southern แล้วก็ Broadway เป็น Main แล้วก็ University ทีนี้เราก็จะต้องมาจำถนนที่เป็น North West ซึ่งมันจะ cross กันใช่ไหมคะ เราจะได้บอกก็ได้ว่าเราอยู่ไหน อย่างเช่นว่าเราอยู่เอ่อ Baseline ตัดกับ Alma School เนี่ยเราก็จะบอกว่าถ้าเราเราอยู่ตรงนี้นะ Baseline ตัดกับ Alma School ทีนี้บางทีเขาก็จะคุยกันว่าเฮ้ยตรงเนี้ยแล้วคุณอยู่ตรงเนี้ยอาโก้อย่างปั๊มน้ำมันอาโก้เนี่ยมันอยู่ตรงไหน เราจะอธิบายให้เขาฟังว่าเนี่ยมันอยู่ตรงจุดตรงนี้นะของถนนที่ถนน Baseline ตัดกับ Alma School แล้วมันอยู่ทาง corner north east corner ของ Baseline and Alma School แล้วเรารู้รู้ได้ยังไงว่าเป็น north east นะเรารู้อยู่แล้วว่าอันเนี้ยโอเค Alma School Baseline and Alma School เรารู้อยู่แล้ว แล้วมันอยู่มันอยู่ตัดกันใช่ไหมคะ แล้วมันอยู่ทางขวาทางขวามือเรามองแผนที่แล้วมันอยู่ทางขวา แสดงว่ามันอยู่ทาง east แล้วมันอยู่ข้างบนก็แสดงว่ามันอยู่ทาง north ก็คือ north east เวลาที่เราจะบอกใครว่าร้านนั้นอยู่ที่ไหน เราก็จะบอกได้ว่า อ๋อ Argo เนี่ย is on the north east corner of Baseline and Alma School นะ ลองมาดูอีกอันหนึ่ง ถ้าเป็น Starbucks อะ Starbucks อยู่ตรงนี้เนี่ย เราจะบอกเขาว่าไง มันอยู่ทางขวาเหมือนกันใช่ไหมคะ แต่ว่ามันอยู่ใต้ baseline ก็แสดงว่ามันอยู่ south east of Baseline and Alma School แล้วถ้าเป็น Chevron ล่ะคะ Chevron ที่มันอยู่ทางซ้ายมือของ Alma School นะคะ Alma School มันก็คือมันต้องอยู่ทาง west แล้วใช่ไหมทีนี้มันอยู่ใต้ baseline ก็แสดงว่ามันอยู่ south west corner of baseline and Alma School นะคะลองอีกอันหนึ่งถ้าเป็น Jack Jack in the Box ล่ะ Jack Jack in the Box อยู่ที่ฝั่ง ฝั่งไหน ฝั่ง north มันอยู่ north ใช่ไหมคะ north of baseline north west corner of baseline and Alma School ทีนี้ทุกคนไม่หลงแล้วใช่ไหมคะ แล้วทีนี้มีอีกอันหนึ่งที่ ถ้าเราพูดง่ายๆ บางทีเขาจะพูดว่า เอาแล้วถ้าถ้าเชฟเชฟรอนนี่มันอยู่ตรงไหนล่ะ มันอยู่ตรง ตรงข้ามตรงข้ามแบบ ตรงข้ามอีกทิศหนึ่งของ Argo เนี่ยเขาจะเรียกว่า kitty corner นะคะอะไร Argo is uh, kitty corner to Chevron ก็คือเป็นอยู่เป็นเส้นทะแยงมุมกันตรงข้ามแบบนี้นะคะ เรียกว่า kitty corner นะคะจำไปใช้นะคะเวลาจะพูดกับคนเกี่ยวกับเรื่องทิศทางจะได้สื่อสารได้ถูก แล้วก็ไม่หลงแล้วนะคะ เราคงจะไม่หลงอีกต่อไปแล้ว เรารู้ทิศทางกันแล้วนะคะ เวลาเราขับรถเราจะเห็นป้าย freeway แบบนี้ใช่ไหมคะ ถ้าอันนี้เป็นรูปที่ในเมืองฟีนิกซ์นะคะ เราจะเห็นป้ายทีนี้มันแตกแตกต่างกันยังไงล่ะ ตัวที่เป็นตัวโล่สีน้ำเงิน แล้วมีตัวเลขและมีขอบข้างบน ซึ่งเป็นซึ่งเป็นรูปโล่เนี่ยนะคะ กับโล่ที่เป็นสีขาวแล้วตัวเลขสีดำเนี่ยมันหมายถึงอะไร แล้วมันแตกต่างกันยังไง ลองมาดูอ๋อแล้วก็อีกอันหนึ่ง เอช โอ วี นะคะ ทุกๆรัฐจะมี เอช โอ วี lane ซึ่งหมายถึง carpool lane นั่นเองนะคะ High Occupancy Vehicle คือรถที่มีคนนั่งมากกว่าหนึ่งคน แล้วแต่แล้วแต่รัฐนะคะ บางที่ เอช โอ วี ก็หมายถึงสองคนขึ้นไป บางที่อาจจะสามคนขึ้นไป ต้องดูกฎระเบียบในในรัฐนั้น ทีนี้มาดูความแตกต่าง รูปนี้เป็นรูปของรัฐนิวยอร์กนะคะ ซึ่งสวยสวยดีก็เลยเอามาใช้ แต่ว่าเราเพิ่มของรัฐแอริโซนาเข้าไปด้วย ถ้าเป็นรูป Interstate ก็คือเป็นเป็น freeway ที่วิ่งข้ามรัฐนะคะ ไม่ได้ไม่ได้เป็นเป็นเป็น freeway ที่ทางรัฐบาลกลางให้ทุนมาก่อสร้าง แล้วก็ทางรัฐแต่ละรัฐ maintain เอง ซึ่งจะเป็นสัญลักษณ์สีน้ำเงิน แล้วก็มีขอบสีข้างบนสีแดงเป็นรูปโล่แบบนี้เขียนว่า interstate แล้วก็มีหมายเลขนะคะ ก็คือวิ่งข้ามรัฐ ซึ่งจะวิ่งข้ามหลายรัฐเลยซึ่งซึ่งส่วนใหญ่เดี๋ยวเราจะมาบอกอีกทีว่า แต่ละอันเนี่ยหมายเลขคู่หมายเลขคี่เนี่ยมันมีความหมายกันยังไงเดี๋ยวดูดูดูสัญลักษณ์ก่อน แล้วก็ ยู เอส Route อันนี้จะเป็นเป็น freeway ที่อยู่ภายในรัฐ ก็จะมีเป็นรูปโล่สี สีขาวนะคะ แล้วเป็นเป็นกรอบสีดำแล้วก็มีตัวเลขอยู่ อาจจะเขียนว่า ยู เอส หกสิบ หกสิบหก อีกอันหนึ่งที่เล็กลงมา ก็คือเป็นไฮเวย์ของในแต่ละรัฐ หรือว่าอย่างนิวยอร์กเขาเรียกว่า state route นิวยอร์กมี ยี่สิบสอง เป็นรูปแบบนี้นะคะ ของอาริโซนาก็จะเป็นสัญลักษณ์แบบนี้ที่เราเห็น แปดสิบเจ็ด นะคะอาริโซนา แปดสิบเจ็ด แล้วก็ยังมีเป็น freeway ของอ่าไม่ใช่ freeway เป็นเป็นเป็นสัญลักษณ์รูปถนนของ county ด้วยนะคะอันนี้เป็นตัวอย่างของรัฐนิวยอร์ก โอเค ทีนี้มาดู อันนี้คือแผนที่จริงๆของที่รัฐแอริโซนานะคะ ที่เมืองฟีนิกซ์ ที่เมืองฟีนิกซ์อยากโชว์เมืองนี้เพราะว่าเราอยู่ที่เมืองนี้นะคะ แล้วก็มันจะไม่ซับซ้อนมาก เหมือนเมืองใหญ่ ๆ ที่มันจะมี freeway พันกันไปพันกันมาวุ่นวายมาก อันนี้จะดูง่าย จะสังเกตว่าถ้าเป็นเลขเมื่อกี้บอกพูดถึง interstate ใช่ไหมคะ interstate ที่เป็นรูปโล่สีน้ำเงินแล้วมีมีมีมงกุฎสีแดงเนี่ยนะคะเหมือนกับมงกุฎสีแดง อันนั้นเนี่ย interstate เนี่ยถ้าเลขคู่สังเกตว่าเลขคู่เนี่ยมันจะเป็นเส้นที่วิ่งตะวันออกตะวันตกนะคะวิ่งตะวันออกตะวันตก เช่นสายสิบนะคะ interstate สิบ interstate แปด interstate สิบ แปด จะวิ่ง east west หรือ west east นะคะ แล้วแต่เส้นทางที่คุณมา แต่ถ้าเป็นเลขคี่ เลขคี่จะวิ่งเหนือใต้ ตัวอย่างเช่น ไอ สิบเจ็ด นะคะ หมายเลข สิบเจ็ด เป็น Interstate สิบเจ็ด ก็จะวิ่งเหนือใต้นะจาก Phoenix วิ่งขึ้นไป Flagstaff หรือถ้าเป็น ไอ ไฟว์ แถบทางแถบแคลิฟอร์เนียทาง Pacific Northwest ก็จะวิ่งตั้งแต่แคลิฟอร์เนียขึ้นไปถึงวอชิงตันเลยนะเป็น ไอ ไฟว์ มันก็คือวิ่งเหนือใต้เหมือนกัน สังเกตว่าเวลาเราสังเกตว่าเวลาเราหลงหรืออะไรเงี้ยเราจะลองสังเกตดูว่าถ้าเราหาเส้นทางไม่เจอตัวเลขคู่จะวิ่งตะวันออกตะวันตก ถ้าเป็นเลขคี่จะวิ่งเหนือใต้นะคะ อันนี้ apply ใช้กับเส้นอื่นๆด้วยอย่างเช่นหกสิบ เช่น หกสิบ ซึ่งเป็น freeway ของของภายในรัฐนี่นะคะ ก็จะ หกสิบ จะเห็นว่าส่วนใหญ่ หกสิบ เส้น หกสิบ หกสิบ เนี่ยจะวิ่งเป็นตะวันออกตะวันตกเหมือนกัน เพราะว่าตัวนี้เนี่ยเขาให้เป็นเลขเลขคู่ใช่ไหมคะ สังเกตแบบนั้น แล้วก็ แปดสิบเจ็ด แปดสิบเจ็ด ซึ่งเป็นเป็น state highway สังเกตว่า แปดสิบเจ็ด เส้น แปดสิบเจ็ด แปดสิบเจ็ด เนี่ยจะวิ่งเหนือใต้ถ้าส่วนใหญ่เป็นเลขคี่นะคะ เราสังเกตง่ายๆแบบนั้น แล้วจะมี loop ที่ในแถบ Phoenix area เนี่ยนะคะ จะมี loop loop จะเป็นเลข สาม ตัว จะเป็น หนึ่งศูนย์หนึ่ง สองศูนย์สอง สามศูนย์สาม มันเป็น loop มันอาจจะไม่ครบ loop เพราะว่าเขาสร้างวางแผนไว้ว่าสักวันหนึ่งมันก็จะเป็น loop ครบ หรือถ้ามันครบแล้วมันอาจจะไป join กับ freeway เส้นอื่น แต่ว่าลักษณะโดยรวมๆแล้วมันก็จะเป็นเป็นเส้นเป็น loop นะคะ ค่ะก็ขอบคุณนะคะที่รับชมคราวหน้าพบกันใหม่ค่ะ ขอบคุณค่ะ